พระคุณเจ้าคณะกรรมการ ที่จะมาทำการประเมินทุกท่าน คณะกรรมการศึกษา เพื่อนครูนักเรียนที่รักทุกคน ก็ดีใจนะครับที่ เรียกผมนักสร้างผู้ยิ่งใหญ่ พอสร้างเสร็จอะไรเสร็จได้รับ คัดสรรให้เป็นโรงเรียนประจำตำบลโรงเรียนศรีตำบล ก็สมประสงค์ตามที่ต้องการนะครับเพราะว่า อยากให้สถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ให้บริการกับ เยาวชนในเขตตำบลหนองจอก และตำบลใกล้เคียง เผอิญ โครงการโรงเรียนศรีตำบล ร่วมมือโดยกระทรวงศึกษาธิการกับวัดธรรมกาย ตรงกับใจเป๊ะตรงที่ว่าแต่นี้เป็นต้นไป โรงเรียนนี้ จะมีแต่คนดีเท่านั้น มีครูดี นักเรียนก็ดี เป็นเยาวชนของชาติที่ค่อนข้างจะต้องเป็นคนดี นะครับเพราะต้องดำรงชีวิตอยู่อย่างไม่ง่ายนัก เนื่องจากประชากรมีจำนวนมากทรัพยากรมีน้อย ก็ต้องแย่งกันกินแย่งกันใช้ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นคนดี อยู่ในสังคมได้อย่างดี ก็จะอยู่กันอย่างมีความสุขก็อาศัยโรงเรียนดีศรีตำบลเป็นตัวตั้งเป็นตัวหลักขอขอบคุณคณะกรรมการศึกษาคณะกรรมการที่ทำการประเมินคณะข้าราชการครูนักเรียนนักการพันโรง บุคคลที่เกี่ยวข้องทุกท่านขอขอบคุณมากครับ